ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับ อ่า เอฟ ซี คนใหม่นะครับ ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยนะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของอาจารย์ศรีเผือกคนด่านเกวียนมาฝากเพื่อนๆนะครับ ชื่อเพลงผ้าผวยและสายลมนะครับ เพลงนี้น่าจะอยู่ในชุดเด็กปั๊ม ถ้าจำไม่ผิด คอร์ด intro ก็จะเป็นมีคอร์ด A มีคอร์ด D คอร์ด A E เจ็ด ครับ มี <coughs> สองสามคอร์ดนะครับ ง่ายๆ ส่วนการเกานะครับเพื่อนๆ การเกาเพลงนี้ก็เบส สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เบสนะครับ เบส สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เบส หรือเบส สาม สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง เบส ได้หมดครับ ขอให้มันเกาแล้วมัน ลงจังหวะลงห้องของมันนะครับ <coughs> เอ่อ เดี๋ยวมาดู intro กันนะครับ เพื่อนๆดู intro กัน intro ก็จับคอร์ด A นะ แล้วเล่นสายสี่ เป็นเสียงที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สไลด์มา สไลด์มาช่องที่สี่ สายที่สี่นะครับ ลงคอร์ด A เลยนะครับ เอาใหม่ สายสี่นะครับ ช่องสอง เสียงสุดท้ายของคอร์ด A จะอยู่ที่สายที่หนึ่งนะครับ นะ เป็นอย่างนี้นะ นี่ ลงมาดีแล้วนะครับ เวลาจบนะเพื่อนๆมันจะลูดสายสี่นะครับ มาช่องที่หก แล้วนิ้วชี้อยู่สายสองช่องห้า นะครับ จบลงแบบนี้นะเพื่อนๆนะ ดูใหม่นะครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ จับคอร์ด A อ่า เตรียมสายสี่นะครับ สไลด์มาเลย จะจบลงอย่างนี้นะครับ สายลมหนาวพัดมา <coughs> พาให้กายหนาวเย็น สายลมพัดยามเย็น มันเสียดแทง ทุกห่วงใจ กระท่อมน้อยในท้องนา ชายคาที่พอคุ้มกาย แต่หนาวมันโหดร้าย มันย่างกลาย <coughs> มาเยี่ยมเยือน ผ้าผวยเรามีน้อยผืน กลางคืนแม่คอยย้ำเตือน แต่หนาวมันเชือดเฉือนเสียดแทงทุกห่วงใจ เอ เซเว่น ลูกเอ๋ย แม่ก่อไฟ เอ เซเว่น ลูกจ๋า มาอิงพิงไฟ มาอาบไอ อุ่นไฟแรงฟืน จนกว่ากลางคืน จะผ่านไปอีกวัน ครับ เพลงผ้าผวยกับสายลมก็เล่นโดยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ การเกาก็คือเบส สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เบส ไปเรื่อยๆ หรือเบส สาม สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง เบส นะครับ ลงตัวเป๊ะนะครับเพื่อนๆ คอร์ดก็ง่าย มีคอร์ด A คอร์ด D คอร์ด E หรือ อี เซเว่น นะครับ มีแค่สี่คอร์ดเองนะครับ จังหวะการเข้าร้องก็ไม่มีประเด็นปัญหาอะไรนะครับ ปัญหาอยู่ที่ การเล่น intro นะครับเพื่อนๆ มันสลับซับซ้อนนิดหน่อย เพราะมันก็ต้องคอยยกคอย hammer on อะไรต่างๆ ในคอร์ด A กับคอร์ด D มันจะเด่นตรงนั้น เดี๋ยวทบทวน intro อีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> จับคอร์ด A นะเพื่อนๆ เตรียมสายสี่ สไลด์เลย ลง A เสียงสุดท้ายของคอร์ด A ที่มัน intro เนี่ยมันอยู่ที่สายหนึ่งช่องสองนะครับ hammer on ด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้ เอาใหม่ เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ อาจจะสับสนว่าช่วงสุดท้ายมันยังไง พอมันมา E แล้วเนี่ยนะ ให้เพื่อนๆรูดสายสี่ มาช่องที่หก นะครับ นิ้วชี้อยู่สายสองครับ จังหวะสุดท้ายจะเป็นสายสี่กับสายสองนะ รูดนิ้วกลางมา ช่องหก นิ้วชี้อยู่สายสองช่องห้า จากนั้นก็ นิ้วกลางอยู่สายสี่ช่องสี่ นิ้วชี้อยู่สายสามช่องสอง เอาใหม่ แล้วก็มาตรงนี้ มันก็คือตรงนี้แหละครับ สาายลมหนาวพัดมาเพื่อนๆก็ร้องไปเลย นะครับเข้าร้องพวกเอาไปเลย ทีนี้ความยากง่ายของมันเนี่ยมันเวลาที่มันลงมาดีแล้วเนี่ยมัน นะครับต้องสังเกตให้ดีนิ้วก้อยนิ้วกลางเนี่ยนะครับเดี๋ยว slow motion ให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจับคอร์ด A ปุ๊บนะมือขวาสายที่สี่ ตึ้งตรงนี้ก็คือสายห้ากับสายหนึ่งนะครับ เกานิดนึง hammer on D ลงมา คอร์ด D นะฮะ ครับเพื่อนๆผมคิดว่าเพื่อนๆพอจะจับทางหรือได้ไอเดียไปลองฝึกกันแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ลองฝึกฝนกันดูนะเพื่อนๆนะไม่ไม่ยากอะไรเกินไปนะครับ เพียงแค่เล่นบ่อยๆ ในช่องของลุงหนุ่ยเนี่ยมีเพลง คิดว่าประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเพลงอย่างน้อยๆนะครับเกือบสองร้อยเพลงอยู่ในนั้น เพื่อนๆก็ลองเข้าไปในช่องแล้วก็ไป search หาดูนะฮะอยากฝึกเพลงอะไรก็ไปค้นหาดู นะครับ เล่นไว้เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆลองค้นหาดู ก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับลองฝึกกันดูนะครับสวัสดีครับผม